สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญใบมะยม ครึ่งองค์ หลวงพ่อเชื้อ วัดใหม่บำเพ็ญบุญ อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงไกรทอง สร้างในปีพุทธศักราช 2517 ออกวัดสมุทร เรามาดูรายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้พิมพ์นี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูที่ความคมชัด ผิวพรรณของพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณ ดวงตาทั้งสองข้าง ด้านขวาที่เราเห็น ในเบ้าตาร่องนั้นจะลึกเป็นพิเศษ ด้านซ้าย เกิดจากเนื้อเกินของในบล็อก หางตา จะคมชัดมาก ในเบ้าตา ร่องนั้นจะลึก บริเวณโหนกคิ้ว จะหนา ด้านซ้ายมือจะหนาและเป็นเหลี่ยม บริเวณหน้าผาก จะเห็นรอยเหี่ยวย่น เป็นมิติ ลำดับ เส้นสายของหน้าผากทั้งหมด บริเวณด้านข้าง รอยขมับจะยุบลงไปทั้งสองข้าง บริเวณใบหู ด้านบนจะเป็นสันเหลี่ยม ติ่งหูจะยาว ด้านซ้าย บริเวณติ่งหูด้านบน จะเป็นสันนูนคม บริเวณปาก ร่องจะลึกหนา ปากเป็นรูปกระจับ บริเวณจมูกจะโด่งเป็นสัน บริเวณลำคอ จะเป็นมิติ ไหปลาร้า กระดูก ร่องด้านใน จะมีเส้นเสี้ยน กลีบริ้วจีวร เส้นจะต้องหนาเรียวคม มีเส้นเสี้ยนอยู่ด้านใน สังคติจะหนาพาดต่างระดับ อักษรจะเป็นแท่ง บริเวณออ่าง ปากจะแตก เป็นแฉก ชื่อของวัด อักษรจะเป็นแท่ง พื้นเหรียญด้านหน้า จะกระจาย ผิวตึง ลักษณะเป็นรัศมี ลายกนก หัวหมุด จะนูน คมชัดโดยรอบให้เราสังเกต บริเวณหูเหรียญด้านบนในการเจาะ จะดูเนื้องานเรียบร้อย ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง หูเจาะ ขอบข้าง จะปิ้นขึ้น เกิดจากการกระแทกด้านหน้าสู่ด้านหลัง ขอบข้าง มีปิ้นตั้งโดยธรรมชาติ ของแรงกดทับ ต่อจากนั้นเรามาดู อักขระยันต์อักขระอักษรโดยรอบ จะเป็นแท่ง ทอถุง จะเป็นเสี้ยน ขอบเนื้อเกินด้านใน เป็นร่อง อักขระยันต์ ในตัวนะ อักขระยันต์ด้านบนให้เราแหงนขึ้นเล็กน้อย เราจะเห็นเส้นซ้อน ตัวโม ให้เราแหงนขึ้นเล็กน้อย เราจะเห็นเส้นยันด้านในเป็นเส้นซ้อน ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้ พลิกมาด้านหน้าเริ่มจากขวามือเริ่มจากด้านบน บ่าเหรียญ ที่2 นาฬิกา ต่อจากนั้นไล่ลงมา เริ่มจากด้านหน้าพลิกสู่ซ้ายมือ เริ่มจากด้านบน ขอบตัด ด้านซ้าย บ่าเหรียญ พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม หนุนดวงชะตาและแคล้วคลาดคงกระพันสูงสำหรับเหรียญประสบการณ์ของพื้นที่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า ZYOOM ZYOOM 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ